ของไม่ไปบางจริงวันนี้มาร่วมงานทิวใช่ค่ะใช่มาร่วมแสงความมินดีกับคุณหมอนะคะคุณหมอโจเดอดเดมิสนะคะแล้วก็คนที่ได้รับรางวัลทุกคนเลยค่ะก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เชิญมาค่ะนะควันนี้ก็คือมีด้วยกัแบบอินมืองแบบพร้อมใช่ค่ะใช่ค่ะก็ตามคาดเลยก็เป็น เป็นอะไรที่เราติดตาม,อ,มอยู่แล้วนะคะก็รู้สึกว่าก็นะここยินดีด้วยกับทุกๆคนนะคะที่ได้รับรางวัลเป็นไงบ้างครับปีหน้าของเรามีโปรเจกต์ังไรบ้างปีหน้าของเรานะคะ Broken Off Love ก็จะได้ร้อนชให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะต้ปนปีเลยใช่ไหมคะหรือว่าต้องรอง <co ff> s> <S ก็ประมาณต้นปีค่ะช่วงเดือนน่าจะเดือน3เดือน4 ไได้ชมกันค่ะอันนี้ก็อยู่ในโปรเซสการเตรียมงานค่ะเตรียมงานอันนี้ถือว่าเป็นชิ้นแรกของค่ายของตัวเราเองเลยเป็เองเลยก็เดบิวต์เราเลยด้วยเรื่องนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะในฐานะผู้ชายค่ะเป็นผู้ชายเองมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะมันจะต้องแบบแสดงมันเหนื่อยมากเลยค่ะแบบปกติเป็นนักแสดงเราทำการบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าพอพอที่เราต้องมาเป็นแบบผู้จัดเองด้วย เราต้องทำเองทุกโปรเซสต้องเข้าเอาตัวเข้าไปอยู่ในทุกโปรเซสที่เราที่เราจัดเตรียมมันก็เลยต้องหนักนิดนึงค่ะแต่ก็เต็มที่ค่ะเต็มที่แล้วมันกดดันไหมคะจริงจริง,รงๆไฟไม่ได้กดดันนะไฟรู้สึกว่าไฟมีทีมงานคุณภาพแล้วก็มีบุคลากรที่อยู่รอบข้างแล้วที่จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันสำเร็จแฟเลยรู้สึกว่าไฟไม่ได้กดดันแฟแค่ทำตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ในการทำงาน แต่ละเซกชันต่างกันแต่ว่าบุคคลรอบข้างไฟเป็นบุคคลที่มีคุณภาพแน่นอนแล้วก็จะครอทีมแบบหาทีมนากคุณภาพมาได้นี่ยากไหมไฟยากไหมหรอยากเหมือนกันนะคะยากเหมือนกันค่ะก็กว่าจะรวมทีมก็ก็เฟ้นหาอยู่อยู่นานแต่ว่าก็อย่างที่ฝายบอกว่าโอเคไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวเราดันเกียวสักนะดันเกียวฮัลโหลต้าวพี ค่ะก็พูดถึงอย่างแล้วนะคะยากยากทีมงานาก็เป็นแต่ด้วยความที่ทีมโปรดักชั่นทีมพุ่มกับทีมบทเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้วแล้วไฟก็เลยได้รับโอกาสจากพี่ๆนะคะก็มีแบบอะไรที่ทําให้ช่วยไฟตรงนี้ได้ไ�ก็ดีใจมากค่ะดีใจอุ่นใจเลยที่มีทีมนี้ ในสัปดาหตอนนี้คือบริษัทเราที่มีเด็กเราเองแล้วมีเด็กๆเ่ช้หนามาได้แล้วเดี๋ยวจะบอกพีหลางในสั้นแถลงข่าวทีเดียวนะคะใช่เดี๋ยวจะเปิดตัวทีเดียวค่ะเล้วเราจะเปิดคู่เราในวันไหนยังไงเลยเดี๋ยวเราจะเปิดตัวคู่เราเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าหลายคนก็อยากจะรอรู้ว่าใครจะมาเป็นเคมีคู่เราเลยค่ะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพราะตอนนี้ก็อยู่ในโปรเซสที่ที่เรากำลังแบบ ช่างใจเพราะตอนนี้มีคาดีเดตแบบหลายคนมากๆเคาะมาแล้วจากว่ามีเคาะเข้ารอบมาแล้วยังไม่ได้เคาะใครเข้ารอบนอะเอาจริงๆแต่ว่าแค่แค่รู้สึกว่ามันตัดสินใจยากมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากเพราะฉะนั้นไม่นานก็รอไม่นานก็รอ,อ,อไม่นานก็รอเพี่ถามแล้วันองค์ประกอบของคู่ไฟเตอรคู่เราไมเเ่เคมีมันถึงจะเป็นเคมีเคใจเอมนมันต้องเป็นยังไงจริงๆแล้วคนที่พี่ไฟ<ป>รู้สึกว่า จะยืนข้างๆกันได้หนึ่งต้องมีแบบจริงๆต้องรักในงานในงานแสดงเหมือนกันแล้วก็มีคาแรคเตอร์ที่น่ารักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นะคะืูขนมแสดงว่ามันต้องมีคนยอมใจอยู่แล้วมถึงเป็นอาการยังไม่ได้ประกาศหรือเป็นใครก็จบแล้วหรือว่าหรหรือว่าป้ายมีในใจแล้วเลยไม่ไม่มีหน้าเขารอยมาเพรหน้ารอยหมอเพราะหน้าผูร้อนไปหมดแล้วเป็นเป็นหน้าใหม่แล้วพี่รู้จักไหม ทุกคนน่าจะทุกคนน่าจะไม่รู้ว่ารู้จักหรือเปล่าพี่เคยเห็นไหมงานไปดูการไปแล้วไ่เห็นหนะแล้วอกอไหมเห็นหน้แล้วอกอไหมเราอยู่ในช่วงโดนหลอกถามนะคะไฟช่วยระบุสิว่าอะไรคนนี้มาถึงทำให้รู้สึกว่าอุ้ยพอมองคลุกแล้วมันเซนเราด้วยความที่ตอนนี้มันมีคดีเ็ตหลายคนเราไม่สามารถเจาะจงได้ตอนนี้ก็มีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ รู้สึกว่ามีทั้งที่พี่ๆคุ้นตาและไม่คุ้นตาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไฟจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งอย่างแน่นอนอย่างแน่นอนไม่ปิดมไม่กักอะไรเลยแต่ตอนนี้แบ่แทำให้เราเขิดเนี่ยมันใหม่หรือเก่าอะไรนะคะนที่ทำให้เราเขิดเนี่ยกใหม่หรือเก่าเขินเพราะว่าไฟจะตอบไม่ถูกแล้วไฟจะหลุดตอนเนี้ปีห <laughs> น้า <laughs> หรอปีหน้าปีหน้าต้นปีน่าจะรู้ค่ะอะไรนะคะแสดงว่าไฟก็อยู่โพเดิมใช่ไหมไมอยู่โพเดิมหรือเปล่านะโพเดิม พอเดิมพอเดิมอ,อา,อาอจริงเวลาพี่ๆถามหนูนะหนูรู้สึกว่าหนูประหมาได้เลยนะเพราะว่าแต่ละาคำถามมาจึง้งมากแล้วหนูรู้จะไปยังไงต่อแล้วปกติอันนี้อันนี้อันนี้มาถึงกระบวนการไหนแล้วที่พ<ต>ร้อมว่าเขาจะมาเป็นคู่เราตอนนี้มันอยู่กระบวนการสนานังงานกี่เปอร์เซ็นต์แล้วใช่เดินหน้ากี่เป<ร>อร์เซ็นต์แล้วอเดี๋ยวได้ทราบเดี๋ยวได้ทราบ แสดงว่าเรามีเตรียมไว้แล้วมีมีแล้วค่ะมีแล้วค่ะไม่งั้นพี่ข่าวเดี๋ยวเป็น้านว่ะไปไปไปต้อง้ไปยังเพราะเรามีคู่ใหม่แล้วว่าเราต้องทำใจเขาจะมือหน่อยมันเย็นว้ายไปย็นเหรอ ืออ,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 อไม่แต่ในมือคือยัดแบงนะถามแล้วพี <c oughs> ่หรอไม่ได้ยัดคูุณถามแล้วฝ้นะตอนเรามีคู่ใหม่เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจ,จกับกระแสที่มันเก<อ>ิดยังไงบ้างเอาจริงๆแล้วอ่ะฝ้ายพยายามที่จะทําทุกอย่างให้แบบให้ให้ใหบาลานซ์ที่สุดสำหรับตัวฝ้ายเองแล้วก็สำหรับตัวแฟนๆเองว่าต้องการอะไรอยากดูอะไรแต่ที่แน่ๆคือ ฟ่ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลยอะแล้วก็หวังว่าแฟนๆจะชอบกันแล้วก็ที่เท่าที่เห็นฟีดแบ็กมาก็ขอบคุณแฟนๆที่รอคอยแล้วก็พร้อมที่จะซัพพอร์ตคู่ใหม่ด้วยนะคะก็ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนค่ะไม่กลัวกระแสตีกลับไหมกับางคนรู้สึกว่าเขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เปิดรับในสิ่งที่รู้สึกว่าวันนั้นที่ฟ่ายบอกว่าเรามูมฟออนร์มอยากอธิบายมีให้เขาฟังยังไงบ้างเอาจริงๆแล้วแฟนๆก็บอกฟ่ายว่า ให้ไฟมีคู่ใหม่สักทีแบบมันมันนานไปแล้วแบบเวลาที่เห็นโพแต่และโพออกมาทุกคนมีคู่หมดเลยมีไฟอยู่กับซันนี่อย่างเดียวอย่างเงี้ยบางคนเขาแบบเริ่มสงสารแล้วจากการ move on กลายเป็นแบบเริ่มสงสารไปแล้วเริ่มมาในแนวเห็นใจแล้วว่าแบบมีซะทีเฮ้ออะไรไงเ,เงี้ยคกับเขาคุยกับซันนี่ไดว่าซันนี่เป็นโพ ไม่ส, <c oughs> สันนี้สันนี้ก็สงสารแบบมีแล้วสันนี้ก็สงสารแบบมีแล้วค่ะแสดงว่าการที่เราออกมาจาี่าวใชคือเราเราูอรา้อตามที่เราเคยขึ้นไปแล้วจริงๆล้วก็เราก็ต่างคนต่างทํางานในสายอาชีพของตัวเองต่างคนต่างเดินหน้าในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองอยากทามากกว่า<ม> <c oughs> ก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงหรือไม่ว่าเราจะเคยผ่านอะไรมาก็ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่า ก็ยินดีด้วยกับทุกเส้นทางของของแต่ละคนที่ที่เดินก้าวไปข้างหน้าต่อไปรวมถึงตัวเราเองด้วยไฟได้ยูที่ควาสำคัญที่เขามาแถแหลงข่าวที่ถ่ายที่ไฟเรื่องนักจิตเขาบอกว่าโต๊ะกับไหนเขาก็ทำการตรงนี้ไฟมองอย่างพวกหลายคนติดตรงนี้หนูไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วหนูแค่รู้สึกว่าเออมันมันจะปีใหม่แล้วมันจะสิ้นปีแล้วอะอะไรที่มันผ่านมาแล้วไฟก็ อยากให้ผ่านไปแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะก็เริ่มใหม่กับสิ่งดีๆที่เลือกเส้นทางที่ตัวเองรักแล้วก็มีความสุขดีกว่าเราก็ยังถือว่าเป็นพี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็ไม่ว่าจะยังไงก็ยังรู้สึกว่าก็ยังคงหวังดีนั่นแหละคะ่ะต่อกันไม่ไม่ได้มีไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องอันนั้นจะต้องอันนี้หรือจะต้องเป็นแบบไหนแค่ทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าใครจะเป็นยังไงหรือผ่านมาแล้วก็ มันจะปีปีใหม่แล้วอ,ะอ่ะก็ขอให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่าแล้วกันสยามป้ายก็หวังดีแนละ้วก็ให้กำติให้กำลังใจกับคู่ของเราที่อดีตของเราใช่ค่ะก็ก็เคยหวังดียังไงก็ก็ยังคงหวังดีแบบนั้นก็ยังคงเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่น้องในวงการที่ที่ยังเอออาชีพเดียวกันอะ่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องแบบไปคิดร้ายหรือไป หวังหลายต่อกันก็ยังยังอวยพรแล้วก็ยังยังรู้สึกว่าก็ขอให้โชคดีในเส้นทางของตัวเองแต่ก่อนนั้นีน้ป้ายบอกว่าฝ้ายจะ้องคอมเมนต์ที่มาลูกเรความป็นสวนตัวมันได้มีการดำเนินการไหมหรือว่ามันก <c oughs> ็มีค่ะมีค่ะก็มีจาก <c oughs> เออบางที<ม> <c oughs> ข่าวมันไม่ใช่เรื่องจริงอะ่ะบางทีแบบพอได้ยินผ่านคนร้อยคนมันสารมันเปลี่ยนไปหมดเลยมันก็มันทําให้เรารู้สึกว่าบางทีบางอย่างมันเสียหายการที่แบบ การถูกรีพอร์ตงานการถึงอะไรนั้นมันมีผลกับงานเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไฟค่อนข้างที่มั่นใจในตัวไ้าเองมากว่าไฟอารมณ์มารวยมามากๆแล้วแล้วก็อันไหนที่มันกระทบกับไ้าหรือกระทบกับงานไ้าหรือบุคคลรอบข้างไฟไฟรู้สึกว่าอันนี้มันเริ่มไม่แฟร์แล้วอะไรเงี้ยมันมีผู้เข้ารอบตอนนี้ตอนนี้มีมีผู้เข้ารอบไปแล้วค่ะมีผู้เข้ารอบไปบ้างผู้เข้ารอบหลังจากวันที่นัาแถลงไปทาไมเขาถึงเข้ารอบเพราะว่าอ๋ออันนั้นเป็นฝั่ง ฝั่งแบบอินเตอร์แฟนก็ให้ทางกฎหมายระหว่างประเทศจัดการแต่ส่วนฝั่งไทยก็จะมีผู้เข้ารอบอยู่ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นดําเนินการหลักสิบไหมใช่หรือว่าอันนี้ก็ก็มีอยู่นะคะประมาณในในฝั่งไทยที่รู้สึกว่าอะไรที่มันรั้มรั้มเกินความบางทีบางอย่างอ่ะฝ่ายใกล้ใครก็หาว่าฝ่ายไปแบบอะไรกับคนนั้นคนนี้แล้วมันสร้างแบบเฟซนิวที่มันแบบใช่มันรู้สึกว่ามันมันลำบากในการทํางานมันลําบากในการใช้ชีวิต แบบบางคนแบบที่เขาไม่รู้เขาก็จะเชื่อโดยที่แบบผ่านแค่ไม่กี่วิอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องจริงอะแต่ก็เคยพยายามที่จะให้แบบให้มันผ่านไปแล้วนะแต่ว่าก็ไม่หยุดแต่บางทีก็ความใจดีมันไม่ได้มีผลสักเท่าไหร่กับบุคคลเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยใช้กฎหมายดีกว่าก็คือไม่รับกระเช้าไม่รับกระเช้าไม่ไม่ต้องมาขอโทษอะไรไปด้วย ก็ไปว่ากันในในทางกฎหมายเงินสดก็ไม่ได้อยากได้นะเอาจริงอยากได้แค่รู้สึกว่าบางคนบางอย่างก็ต้องมีขอบเขตในการแสดงความคิดเห็นหรืออะไรเงี้ยเพราะเราเองเราก็มีความรู้สึกนะเรามีเรามีจิตใจนะบุคคลรอบข้างเราบางคนที่แบบไม่ได้แข็งแรงพอในในที่จะเจอสิ่งดราม่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันบั่นทอนแล้วมันก็เป็นท็อกซิกในเรื่องแบบ ของเรื่องราวในชีวิตอะไรเงี้ยเพราะนั้นที่เราเพื่อไปมันลดน้อยลงไหมหรือว่าเขาก็ยังสมัครก็มีลดน้อยลงนะคะลดน้อยลงบางคนก็มีขอโทษบางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยเอ้ยฟังความแบบหลายๆด้านฟังหลายๆด้านอะไรเงี้ยเอาจริงๆเรื่องราวทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองมองให้ว่าดีก็ดีมองให้ว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีมันอยู่ที่มุมมองเพราะฉะนั้น ก็นั่นแหละค่ะรู้สึกไงว่าพอเราได้พูดทุกอย่างไปได้ปล่อยไปมันทำให้รู้สึกว่ามีคนรักเรามากขึ้นเหมอนถึงว่าคนที่เขารักเราแสดงความคอมเห็นว่านั้นไหมอะไรได้ดูได้ติดตามบ้างค่ะก็ก็ขอบคุณทุกกาลังใจค่ะขอบคุณทุกกาลังใจที่ให้มานะคะแล้วก็สาหรับสาหรับแฟนค่ะฝั่งฝ้ายอ่ะฝ้ายก็แค่รู้สึกว่าใครที่เป็นเฟมิลี่ฝ้ายรู้สึกว่าอยากให้อยากให้ชื่นชมแล้วก็เสร็จกันที่ผลงานมากกว่าแล้วก็ ใครจะทําอะไรก็คือปล่อยผ่านไปเถอะอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจแฟนๆที่แบบบางทีก็รู้สึกว่าก็คงความรู้สึกเดียวกับฝ้ายแหละอะไรเงี้ยก็นั่นแ,แหละอย่างที่บอกจะปีใหม่แล้วแสดงว่าต้นปีเจอแน่นอนว่าฝ้ายจะมากับใครต้นปีเจอแน่นอนออแน่นอนสอนยอได้ไหมฝ้ายรู้ไหมตอนนี้ฝ้ายตอนนี้าไม่ไมีสอนย่อสิคะเอาฝ้ายน่า<อ><อ>ไม่รู้มกกกว่าอะไรนะคะมันมีใจใช่ไหมหรือมีในหัวสิ่งในหัวพูดว่าอะไร ไปมองใครไม่มครียใครช่วยเลยปแป๊บนึงขนจะหลุดหมดแล้วจ้าอช่วยด้วยแล้วาฝากากที่เราฝากูที่เออแบบเจอแน่ปลายเป็นากแสดงหนึ่งต่อสมแอคชั่น มีหน้านะคะ Broken o f f เลินะคะฝากพี่ๆทุกคนติดตามชมด้วยแล้วก็เดี๋ยววันแถลงข่าวนะคะจะเชิญพี่ๆทุกคนแล้วก็จะได้ได้รู้ได้เห็นได้เจอกันนะคะได้สัมผัสวันนั้นอยากถามอะไรถามได้เลยค่ะมาเลยค่ะก่อนไงว่าเขาไะถาอาทิตย์หน้าหรอใช่ไม่ใช่ มันจะเร็วไปนะต้นปีต้นปีได้รู้กันแน่นอนอ,อ๋อร้านขันทองใกล้เปิดแล้วนะคะต้นปีเหมือนกันต้นปีเหมือนกันจะเชิญนะคะพี่ๆนะพี่ๆเ,เ,เอาพี่ขอขอีกประเด็นหนึงน่งเนาะตอนนี้แบบว่า <c oughs> ไม่ตอนนี้บอสบอสเปิดโอกาสให้แบบคอตากลับมาประกวดได้หลายคนก็ที่มาที่ ดิสแครตอนตายอ๋อคนที่ได้ตำแหน่งไปแล้วทำแบกได้เราติดหนึ่งในชื่อโพท,ที่เป็นบบจริงเหรอจะกลับมา,ไ,มงาไงออ,อสตาร์เนอะเขาบอกคนที่ไปสามารถเป็นโคนเติมแล้วอะกลับมาได้ออไฟว่าตอนนี้ไฟไม่มีเวลาที่จะทำอะไรเลยค่ะแต่แต,แต่ถ้าใจอยากอยากกลับไปได้อะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าไฟเป็นกำลังใจให้คนทุกคนที่ที่จะประกวดออสตาร์แล้วกันนะคะแลบบ้วก็แล้วก็ ขวนส้นสูงไปแล้วแขวนไปแล้วจบปิดจบไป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 กล้องนุ่จ๋าก็่นี่นะลูกสอง